ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนตอนนี้นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะคำว่าไม่ชัดเจนยังไม่ได้มีสถานะหรือ คบกันแบบไม่เปิดเผยหรือไม่รู้เป็นแฟนหรือไม่เป็นแฟนหรือรวมไปถึงรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ นั่นแหละอยู่ในโหมดนี้นะคะมาดูสิคะว่า เขาเป็นยังไงเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ แบบละเอียดเลยนะคะเดี๋ยวมาเริ่ม กันที่ไพ่นี้ก่อนสำหรับผู้ที่เข้ามา ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของคุณตอนนี้อยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในโหมดไหนนะคะ อยู่ในแบบ อารมณ์แบบไหนอยู่ตอนนี้นะคะตึง <laughs> ขึ้นมาเลยนะ The Moon มันไม่ชัดเจนฉันรู้มันไม่ชัดเจนมันเป็น The Moon ขึ้นมาเลยคลุมเครือมาก หลายสถานะมากเลยนะ แอบรักแอบชอบ นะคะรักก็เป็นบางคนก็รักแบบไม่ลืมหูลืมตาหลงรัก นะคะรักมากกว่าหลงหลงมากกว่ารักหลงมากกว่ารัก ทะเลาะกัน บางคนก็ทะเลาะกันนะคะก็มี Five of Cup ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของคุณมันมีการแบบผิดหวังกันก่อนหน้านี้แล้วนะคะ มันมีการแบบผิดหวังกันเริ่มต้นกันอะไรอย่างเงี้ยได้ละรอบนึงไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย นะคะตอนนี้นะคะ เหมือนความผิดหวังหรือความเสียใจบางอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นอ่ะตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้ที่แบบมันยังไม่สามารถทำให้ความรู้สึกของคุณมันชุ่มฉ่ำใจได้มันยังเป็นความคลุมเครือมันยังเป็นอะไรที่มันไม่ได้สว่างไสว นะคะถึงจะบางคนจะกลับมาคบกันหรือเพิ่งคบกัน หรือว่าบาดามใจกันหรืออะไรต่างๆนานามันอยู่ใน energy ที่แบบ ก็พยายามที่จะทำพยายามจะเริ่มต้นกันใหม่หรือคบกันนะแต่มันยังคลุมเครือนะคะมีอารมณ์ของความแบบ เปล่าเปล่าเปลี่ยวเปลี่ยวเหงาเหงา นะคะหงุดหงิดทะเลาะด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช่ที่พูดแสดงว่าไม่ใช่ คำตอบของคุณอาจจะผ่านคลิปนี้ไปก่อนนะคะ มันเหมือนผู้คุณก็แบบเหมือนพยายามที่จะแบบ สร้างความจริงใจใส่กันอยู่นะอย่างเช่นพยายามจะทำอะไรบางอย่างร่วมกัน ไม่รู้ว่าหลอกใจตัวเองหรือเปล่าประมาณเนี้ยงงไหม เรามาดูสิคะเรายังไงต่อ แล้วยังไงต่อ ขอนี้ ขอส่องใจก่อนได้ไหมอ่ะ นี่เนาะ เอาดูซิคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้ คนที่คุณนึกถึง คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ เป็นบ้านทรายทองไปเลยเหรอคะ เป็นบ้านทรายทองหัวใจมันว่างเปล่าจริงๆนะคะ ทำไมเป็นเรื่องนี้หนอ ความรักมันพลิกล็อกนะคะ คิดอีกอย่างนึง แล้วก็เจออีกแบบนึง สวมหน้ากากใส่กันตอนนี้ มันว่างเปล่า มัน empty อะค่ะ พื้นที่นี้ของเรา คำว่าตราบชั่วนิรันดร์นะคะ มันย้อนแย้งมากเลย นะคะ ตอนแรกก็เหมือนบ้านทรายทองแหละ แบบเราจะมีกันและกันตราบชั่วนิรันดร์ คิดว่าใช่ คิดว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ แต่เอาไปเอามาแบบ เฮ้ย มันมีความแบบรู้สึกอย่างนี้ ยิ่งอยู่ไป มันยิ่งแบบหมด คำว่าหมดนี่คือมันพลิกล็อกมากเลย จากสิ่งที่เราวาดฝันไว้ซึ่งกันและกัน นะคะ สวมหน้ากากใส่กันด้วยนะคะ ต่างคนต่างหลอก เราก็รู้แก่ใจเราดีว่าเราเหลืออะไรบ้างกับสิ่งที่มันมีอยู่ในใจ แล้วเขาก็เหลืออะไรบ้าง มาบอกว่าเอาตรงๆมันเหมือนสวมหน้ากากใส่กันจริงๆ <laughs> นะคะ ถ้าคุณไม่รู้สึกอย่างนี้แสดงว่าคลิปนี้ไม่ใช่ของคุณค่ะ เนาะ มาดูหน่อยสิคะว่า ภายในความรู้สึกที่แท้ทรู เขาก็ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างมากสำหรับความสัมพันธ์ของเรานะคะ พอสมควร ไม่ว่าอะไรก็ตามนะที่จะแบบว่าที่มันเกิดขึ้นนะคะ หัวใจของเขามันก็แบบว่ามันก็อยู่กับเราแหละ ก็อยู่ด้วยกันแหละอะไรแหละ ยังมีกันแหละ แต่ทำไมคุณรู้สึกอย่างนี้หมอโบไม่รู้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใจฉันก็มีแต่เธอประมาณเนี้ย I am always here for you ฉันก็อยู่ตรงนี้เพื่อเธอนะ แล้วไง อีกใบหนึ่งใบสุดท้าย ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธอ เขาพูดอย่างนี้นะ I wish you would knock on my door เขาหวังว่าคุณจะแบบว่าโผล่หน้าไปเคาะประตูเอา <laughs> เขาหวังว่า คุณจะมาเคาะประตูเขานะ หวังว่าจะเจอกันถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ ก็คิดถึง ก็มีใจให้ก็อะไรให้ ทำไมมันเป็น no commitment อย่างนี้ นะคะ อ่ะ ถ้าสมมุติว่ากรณีนะคะ ฟังนะ ถ้ากรณีที่แอบรักแอบชอบคลั่งรักก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่ว่าเธอจะเป็นยังไง เราไกลกันขนาดไหน ใจฉันอยู่กับเธอ ฉันแบบว่าอยู่ตรงนี้เพื่อเธอเสมอ ฉันหวังว่าฉันเปิดประตูไป เธอจะมายืนเคาะประตูนะ นี่คือแบบว่าสายคลั่งรัก แต่ไอในกรณีหนึ่งก็คือความคลุมเครืออยู่ในนี้มันก็คือว่า มันมีกันแหละ แต่มันมีบางอย่างที่ขาดหายนะคะ เรากับเขาเป็นเหมือนมาเรียนรู้ บางอย่างเกี่ยวกับจิตวิญญาณ นะคะ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ธรรมดานะคะ บางคนก็คบกันนานมากนะคะ จนแบบ เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกจนไม่เหลืออะไรก็มีอ่ะ มาดูสิคะ เขาคนนั้นของคุณเป็นยังไง ที่ไม่ชัดเจน นะ Three of Cups นะคะ นี่ ใครสักคนนะคะ มีคนที่ชัดเจนแล้ว อย่างเงี้ยประมาณนี้ แล้วก็มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง คือบุคคลที่3นะคะ บางคนก็เป็น friend zone ก็ได้นะ เหมือนแบบว่าบางทีอ่ะ สมมุติว่าคุณนะคะ มีเจ้าของแล้ว คนที่ไม่ชัดเจนคนนั้นเขาก็รู้ว่าคุณน่ะมีใครอยู่ ประมาณนี้ เขาก็รู้ว่าคุณมีใครอยู่ The Tower มันสลับกันอย่างเงี้ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ยหลายรอบมากนะคะ Ten of Pentacles บางคนก็เกี่ยวข้องกับ มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องStrength มีเรื่องเงินเรื่องความมั่นคงของ ความสัมพันธ์ของครอบครัวของที่อยู่ที่อาศัยเข้ามาเกี่ยวข้อง ความสัมพันธ์นี้เอาตรงๆถามว่ามันราบรื่นไหมมันก็ไม่ได้ราบรื่นนะคะ มีปัญหาเยอะพอสมควรนะ คนนี้อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ราศีเมษก็ได้นะคะ หรือว่าชาวพฤษภก็ได้ ที่จริงเขาก็เป็นคนที่จิตใจดี นะคะ ที่จริงเป็นคนจิตใจดีแต่ว่าจะเป็นคนที่แบบว่าพูดเก่งพูดเยอะบางครั้งนะคะ ตัวเขาเองบางครั้งก็คล้ายๆคุณนะคะ หรือว่าเป็นทางไกลต่างถิ่นต่างแดนก็ได้เนาะ เป็นทางไกลต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ ดูจากหน้าไพ่แล้วมันเป็น energy ที่แบบว่า มันไม่ได้มีอะไรที่ตัดขาดกันในตอนนี้หรอก นะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของพวกคุณแนวโน้มจะเป็นยังไงขอดูหน่อย เนี่ยเห็นไหมมันก็ยัง on on off off วนอยู่อย่างเงี้ย วนลูปอยู่อย่างนี้นะคะ <laughs> บางคนก็เป็นชาวธาตุดิน ความสัมพันธ์เราก็จะยังวนลูปอยู่อย่างนี้ บางทีก็จะรู้สึกว่ามามาไปไปหายหาย บางทีคุณก็มามาไปไปหายหายกับเขาหรือเขาทำกับคุณอย่างนี้ มันทำให้เรารู้สึกว่ามีเหมือนไม่มีบางครั้ง หรือตัวเขาเองก็รู้สึกเช่นกันนะคะ ว่ามีเหมือนไม่มี มันบางครั้งก็อยากจะตัดสินใจกับความชัดเจนนี้นะ เหมือนบางทีอะตัวของคุณเองอะรอให้โชคชะตานำพาไป คุณไม่อยากจะ take action อะไรทั้งนั้นอย่างเงี้ย มาขอดูจิตใจของคุณหน่อยสิ เริ่มเมสเสจของคุณนะคะ ฝั่งของคุณนะ คุณต้องการโอกาสอีกครั้งหนึ่งเหรอคะ คุณต้องการโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม Not matter who I am with my thought always leads me back to you ไม่รู้แหละว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ในที่สุดคือความคิดของคุณหรืออะไรเงี้ย ก็กลับไปหาเขาอยู่ดี ก็วนกลับไปอยู่ดี มันยังลืมกันไม่ได้อะค่ะ มันยังลืมกันไม่ได้หรอ I guess scare for being honest with you คุณอาจจะเริ่มต้นที่จะแบบมีความกลัวความกังวล ถ้าคุณเริ่มที่จะแบบ ซื่อสัตย์หรือว่าเริ่มที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ความจริงใจเหรอ ไม่ใช่ พูดความจริงอย่างเงี้ย เหมือน ฉันกลัวที่จะซื่อสัตย์กับคุณ นี่คุณเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือฝั่งของคุณนะ เอาละค่ะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง <laughs> นะคะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ เลิฟๆค่ะ